ตามเครื่องพริกพริกแห้งพริกสดกระเทียมแค่นี้แหละตำ พริกแหลกแล้วก็ใส่พริกสดใส่กระเทียมไปเลย ตำ ได้ประมาณเนี้ย พริกแห้งไม่ค่อยแดงเลย เดี๋ยวไปทอดกะเพราทอดไข่ดาว กระทะร้อนใส่น้ำมัน ทอดไข่ดาว น้ำมันร้อนควันขึ้นใส่ไข่เลย ตามชอบ จะเอากรอบจะเอาไม่สุก ใส่กะเพรากะเพราทอดกรอบ หน่อยหนึ่ง หอมมากเลยนี่พอมันเงียบแล้วเอาขึ้นได้เลยมันใสแล้ว เปลี่ยนน้ำมันนะน้ำมันทอดกับน้ำมันผัด อย่าเพิ่งใส่เยอะ ผัดกะเพราอย่าให้น้ำมันมันเยิ้มเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยเพราะว่ามันจะจามไง ไป แค่นี้ก็จะจามแล้ว ผัดน้ำพริกกระเทียมหอม อันนี้ผัดผัดกะเพราสองสหายนะมีหมูกับไก่อกไก่ ที่ใส่สองอย่างเพราะว่ามันไม่มีไงโอ้กับข้าวไม่มาเลยเหมือนจะกระทำข้าวโพดอ่ะ หมูสับใส่ข้าวโพดก็ยังไม่มี อกไก่ไม่เอาหนังเลยนะเอาแต่เนื้อล้วน หลีไฟเพราะว่า โอ้โหพริกแห้งมันร้อนแรงซีอิ๊ว น้ำปลา หนักน้ำปลาหน่อยนะ <coughs> โอ้ยไม่ไหวซีอิ๊วดำ <coughs> สีสันหน่อย บางคนก็ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะแล้วแต่ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงตัดรส ใส่แค่นี้พอเอ้ยมีเดี๋ยวน้ำมันหอยของป้าใส่แค่นี้เลยนะ เร่งไฟได้แล้ว เพราะว่าจะพอแล้วโอ้โหไม่ไหวเนี่ย จริงๆไม่ชอบทำเพราะอะไรมันเป็นอย่างเงี้ย ป้าชอบแกงป่ามันไม่สำลักเลยใส่แล้วนะกะเพรา น้ำไม่ต้องใส่นี่ให้มันแห้งๆแล้วแต่บางคนก็ชอบเขาก็เติมน้ำใช่ไหมอันนี้อยากให้ผัดให้แห้งน้ำมันไม่ให้เยิ้ม โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ๋อ จะย้อนแสงมืดนิดนึงนะทุกคนตอนแรกตอนแรกป้ากะจะไปกินสนามตรงตรงตรงถนน ฝนตกได้ยินไหมเนี่ยอย่าชิมชิมมาโหฝนไล่แล้วเนี่ย กะเพรา กะเพราสองสหายบันลือโลกเพราะอะไร อีตอนผัดอธิบายไม่ได้เลยจามแบบโอ้โห ชิม ป้าเป็นคนที่ผัดกะเพราอร่อยมากนะทุกคนแต่ป้าไม่ชอบผัด ผัดกะเพราป้าต้องแห้งนะน้ำมันน้อยๆรสจัดจ้านบอกเลยอร่อยมาก ต้องไปทำดูนะ อร่อยจริงป้าจะไม่ใส่น้ำเลยเห็นไหม ฝนมันไล่แล้วคนป้าจะไปก่อนเลยนะฝากติดตามด้วยนะจ้าเนี่ยทั้งฝนทั้งฟ้ามาแล้วไปแล้ว